สวัสดีครับ วันนี้ผม มีแนวๆดีมาแนะนำนะครับ มีสิ่งดีๆมาแนะนำ หลายๆท่านก็คงจะรู้มาแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องชมกันอีกรอบนะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับผม <coughs> ปกติตัวนี้นะฮะตาไฟมันจะเหลืองนิดหนึ่งผมใช้ยาสีฟันนะฮะ เอามาขัดขัดใสเลยพี่น้องนะครับประมาณนี้เลย ใส่ใกล้เคียงกันเลยครับผมใส่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะฮะอันนี้ผมขัดยังยังยังได้ระดับหนึ่งนะ ถ้ามีเวลาก็เอายาสีฟันมามาขัดนะครับผมมันก็จะใส นี่คือผมทำ <coughs> อ่าพักหนึ่งนะครับผมก็ไม่ถึงสิบนาทีนะฮะเอายาสีฟันมาขัดใสเลยนะครับ ยาสีฟันยี่ห้อไหนก็ได้นะครับถูเบาๆนะครับผมถูเรื่อยๆครับ นะค่อยๆขัดค่อยๆถูนะครับผมก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะฮะ นี่ยาสีฟันนะฮะนี่ นะครับใสเลยนะฮะ ก็ยังอยู่ครับกับรถ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องครับ อ่าท่านใดที่มองหารถใช้นะครับอย่าลืมนะครับผม <coughs> เก้าหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้นะฮะรถปีสองพันแปดตรงกับปีห้าหนึ่งนะครับห้าสองนะฮะ มีเล่มเอกสารครบนะครับคันนี้พี่น้องต้องเอาไปจดทะเบียนใหม่ภาษีมันขาดนะครับผม หรือจะให้ผมดำเนินการให้ก็อยู่ที่แสนเก้าพันบาทนะฮะแต่ถ้าเอาไปทำเองก็เอาแค่เก้าหมื่นเก้าพันนะครับผมรถสภาพดีครับพี่น้องครับผมขับทางไกลได้เลยนะครับผม หน้ายางยังเป๊ะเลยนะครับยางยางยังเยอะเลยนะครับ โอ้ยางยังเยอะนะครับผมใช้อีกยาว ภายในประมาณนี้นะครับผม <coughs> พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับมาชมกันนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็มีสิ่งดีก็เลยมาแนะนำพี่น้องนะครับผม รถขับทางไกลปกติ ที อาร์ ดี สเก็ตเป็นสเก็ตแท้นะครับผมที่ออกมาจากตัวของโรงงาน เครื่องพันห้าตัว E นะครับคันนี้เคยติดแก๊สมาถอดแล้วนะฮะ ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ <coughs> เป็นชุดบันไดก็ชุดงานแท้นะครับผมนะฮะชุด ที อาร์ ดี แท้เลยนะฮะไม่ใช่งานหล่อนะครับ เจ้าของเขาแต่งสวยมากนะครับเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะครับผมก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องชมกันนะครับ ตาไฟผมขัดนั่งขัดเล่นๆนะใสเลยนะครับผม <coughs> ก็รถบางทีรถไม่ใช้ไม่ได้ใช้นะครับพี่น้องก็ บางทีน้ำมันเข้าก็จะทำให้เหลืองได้นะครับผม ผมขัดได้ก็ใสแล้วพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวจะนั่งขัดเล่นๆไปอีกนะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกครับ อย่าลืมนะฮะคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม เกียร์ออโต้นะฮะคันนี้ขับดีมากเลยบอกรับประกันดีมากสุดๆเลยนะฮะคันนี้ บอดี้ใหญ่นะฮะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม นี่นะฮะ สีสวยเกรด เอ เลยนะครับ รถโอ้ผมบอกเลยว่าขับดีมากนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม คันนี้หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะฮะรวมทำเบาะให้ให้ด้วยนะฮะคันนี้นะฮะ ผมรวมทำเบาะให้ด้วยนะฮะเบาะมันขาดตรงนี้ผมจะหุ้มให้ใหม่นะครับ หรือถ้าไม่เอาเบาะก็ลดได้นะคันนี้นะครับลดได้นะฮะ ลดได้นะครับผม <coughs> ยิบเลย อ่ะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเปลี่ยนเพจพี่น้องทุกท่านครับ อย่าลืมนะฮะถ้าสนใจก็มาดูกันได้นะฮะคันนี้วีออสนะฮะเก้าหมื่นเก้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ